สวัสดีครับ Sakana San กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับปลาเรนโบว์แคระเกอร์ทรูเด้นะครับ เกอร์ทรูเด้มันก็มี จริงๆมันไม่ได้เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะ แต่มันแค่รูปร่างคล้ายกันก็เลยเอามารวมกันในวันนี้นะครับ ก็คือเกอร์ทรูเด้ธรรมดากับเกอร์ทรูเด้แดงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเกอร์ทรูเด้กันก่อนนะครับ ปลาเกอร์ทรูเด้เป็นเรนโบว์แคระนะครับ ตาสีฟ้าอย่างรูปที่เห็นนะครับ นิสัยน่ารักมากเลย เป็นมิตร ขี้เล่นนะครับ อยู่กับปลาเล็กอื่นๆได้อย่างดีนะครับ ไม่ควรรวมกับปลาใหญ่นะครับ ในธรรมชาติเขามาจากประเทศอินโดนีเซีย คือแหล่งอาศัยเขาอะมันคาบเกี่ยวกันระหว่างออสเตรเลียตอนเหนือนะครับคาเพนทาเรีย แล้วก็นอร์เทิร์นเทริทอรีนะครับ แล้วก็ทางใต้ของปาปัวนิวกินี ซึ่งมันแบ่งกลางไงระหว่างอินโดนีเซียกับปาปัวนิวกินี คือทำให้เราเข้าใจว่าในสมัยโบราณเนี่ยแผ่นดินตรงนี้มันเคยเป็นแผ่นดินเดียวกัน แล้วน้ำทะเลน้ำแข็งละลายจากยุคน้ำแข็งอะน้ำทะเลมันก็เลยมากั้นขวาง area นี้ขึ้นมา เกอร์ทรูเด้ก็เลยพบในบริเวณเนี่ยได้หมด เกอร์ทรูเด้มันจะมีลักษณะนะครับ มีหูสีส้ม บางตัวก็ไม่มีนะ ตัวผู้ อันนี้ในรูปนี้จะมีแต่ตัวผู้นะ ส่วนตัวนี้เกอร์ทรูเด้แดงนะครับ luminatus gertrudae แดงเนี่ยจะเจอแค่บริเวณทิมิก้า คือตอนแรกเนี่ยมันจะใช้ชื่อว่า pseudomugil timica นะครับ มาจากปาปัวนิวกินีนะครับ ทางตอนใต้นะครับของประเทศปาปัวนิวกินี เนี่ยครับ สีแดง แล้วครีบเขาจะเป็นสีส้ม เมื่อก่อนราคามันจะสูง แต่ตอนนี้ราคามันจะลงมาแล้ว เพราะว่า ปัจจุบันเราเพาะพันธุ์ได้แล้วนะครับ คือประเทศอินโดนีเซียเขาเพาะพันธุ์ส่งออกแล้วนะครับ ก็หาได้ราคาถูกลงเยอะ น่าเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้เหมือนกัน คือ 2,000 เนี่ยตัวผู้ตัวเมีย จะคล้ายๆกันวิธีดู คือตัวเมียมันยังไม่มีกระโดงไม่มีอะไรเลย เป็นตัวธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย แต่พวกนี้คือตัวผู้ คือจะมีครีบ มีกระโดง มีอะไรอย่างเงี้ย มีหู ไอ้ครีบอกมันนั่นแหละ เวลามันพองมันจะตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับ พวกเกอร์ทรูเด้นี่เลี้ยงง่ายมากเลยนะครับ เอาอาหาร ปลาเล็กอะโยนให้กินก็กินได้แล้ว มันไม่ค่อยชอบ pH ต่ำมากนะ ในที่อาศัยมันอยู่ประมาณแบบ 6-7 อะไรประมาณเนี้ย แต่ไอเกอร์ทรูเด้แดงบางที่ที่เจอมันเนี่ย 4.8 ก็มีนะ ค่า pH อะ แต่ว่าเลี้ยงกลางๆดีที่สุดครับ ก็อยู่ได้ทั้งน้ำเย็นแล้วก็ น้ำอุณหภูมิห้องปกตินะครับ ที่ไม่ร้อนเกินไปนะครับ ก็ถ้าเราเลี้ยงในตู้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะพองใส่กันเหมือนปลากัด อันนี้คือตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะพองใส่กัน เกอร์ทรูเด้เนี่ยมันจะมี หลายแหล่งเหมือนกันนะ เกอร์ทรูเด้ธรรมดาเนี่ย ที่เขาเจอที่อินโดอะไรเกาะอาลูอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ breed ใหม่จนมันเป็นตัวสีออกฟ้าๆอันเนี้ยคือกลางใส่กันแล้ว แล้วเขาก็มาตั้งชื่อว่าอาลูโฟอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมหามาเลี้ยงไม่ได้ก็เลยมีแต่ตัวธรรมดานะครับ อันนี้คือตัว basic ที่เรามีขายกันทั่วไป ถ้าจะเพาะพันธุ์คือเพาะพันธุ์เหมือนกันนะ ทั้งคู่ทั้งเกอร์ทรูเด้แดงแล้วก็เกอร์ทรูเด้ธรรมดาเนี่ย อันนี้ตัวเมียที่ว่ายหนีไปเมื่อกี้ คือเราก็ปลูกสาหร่ายเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีมอสนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวเมียลงไป คู่ผู้เมีย แล้วก็ปล่อยเขาทำรัง เขาก็จะตีกันอย่างเงี้ย แล้ว แย่งคู่กันน่ะ แล้วเขาก็จะไปไข่ในมอสในสาหร่ายอย่างเงี้ย อย่างสาหร่ายขนนกเงี้ยโอเคเลย เพราะ ยากไหมไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าลูกเขาจะตัวเล็ก ก็คงต้องเป่าไรทะเลให้กินนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะมีปลาอื่น หรือแม้กระทั่งพวกพ่อแม่ด้วยกันเองก็น่าจะต้องเอาออกนะ คือพวกนี้ขายไม่เยอะหรอก ซูฮกพวกที่เขาทำจำนวนได้เหมือนกัน เพราะว่าเคยเพาะเรนโบว์ด้วยตัวเองนะ รู้เลยว่า ทำไม่ได้ทำจำนวนเนี้ยยากมากเลย คือก็ชื่นชมเขานะที่เขาทำจำนวนได้เยอะเรามาขายในราคาที่มันไม่ได้แพงนะครับ เพราะว่าเคยลองทำแล้วมัน กว่าจะเลี้ยงให้มันโตได้ขึ้นมาขยับไซส์เนี่ย ยากเหมือนกันนะ ยากมากเลย จากตัวเล็กๆแบบที่ลูกเพิ่งบินออกจากไข่อ่ะ กว่าจะโตได้ขนาดนี้ไม่ใช่ง่ายนะ ฉะนั้นแบบคือจริงๆราคาตอนนี้มันไม่ได้แพงนะ อย่าไปบ่นอะไรเขาเลยเพราะว่าโอ้โหมันก็แทบจะไม่ได้กำไรนะเอาจริงๆนะเขาลงทุนกันขนาดนี้ก็ ดูแล้วแบบจากประสบการณ์ตัวเองที่ตัวเองไปทำมาด้วยมัน <laughs> อย่าไปทำดีกว่า <laughs> เสียเวลาเปล่าๆยกเว้นว่าแบบถ้าเป็นตัวที่แบบแปลกๆแบบอย่างเมลลิสหรือว่าไอตัวอื่นๆนะครับก็ยังโอเคนะครับแต่ถ้าแบบราคาประมาณนี้ <laughs> คงไม่ค่อยแนะนำนะ เลี้ยงขำๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ แต่แบบถ้าทำเป็นอาชีพธุรกิจคิดว่าไม่ค่อยผลตอบแทนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังไว้แล้วกันเพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยคิดจะทำ เลี้ยงรวมกับปลาเล็กนะครับแต่ไม่ค่อยเหมาะกับพวกที่ชอบตอดนะเพราะเขาหาง เขาอย่างเงี้ยเขาโดนตอดได้นะ ก็เลี้ยงรวมกับพวกคาร์ดินัลนีออนปลาแพะเล็กๆอะไรเงี้ย ไม่ควรเลี้ยงกับพวกปลาแบบดุดุแบบที่ชอบตอดแล้วก็พวกปลาใหญ่ๆเนี่ยไม่เหมาะสมเพราะว่าเขาเป็นปลาเล็ก นะครับ ก็แค่นั้นแหละครับไม่ได้เลี้ยงยากอะไรเลยเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายมากๆก็วันนี้ก็ขอจบลงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับปลาชนิดอื่นวันนี้ก็ขอตัวลานะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ